Hello สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะเป็นการจัดตาราง Skincare ในต้นปีของกิ๊ฟนะคะ การจัดตาราง Skincare ของกิ๊ฟว่าจะเป็นไปตามรูปแบบของ Skin cycling นะคะทุกคนไอ้กิ๊ฟว่าจะมาทำคลิปจัดตาราง Skincare แบบเนี้ยประมาณ สาม คลิปเนาะจะแยกออกเป็นหมวดหมู่เลยนะ ก็คือเป็นวันนี้จะใช้ เอ เอช เอ วันที่ สอง จะใช้เป็น Retinol วันที่ สาม กับวันที่ สี่ เนี่ยจะใช้เป็น Moisture นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยจะเป็นคลิปของวันแรกที่ใช้ เอ เอช เอ นะคะ ก็จะมาใช้ตั้งแต่การ clean หน้ากันเลยเนาะว่าเออ clean หน้าเนี่ยกิ๊ฟใช้อะไรบ้างเป็นประจำเนาะ อันนี้กิ๊ฟถ่ายกล้องหลังนะ ทุกคนก็จะได้เห็นแบบชัดๆกันไปเลยว่าเออตอนนี้หน้ากิ๊ฟเป็นยังไงนะคะ ก่อนหน้าที่กิ๊ฟจะใช้ retinol อ่ะ คือมันมีสิวอุดตันอยู่แล้ว มันจะเป็นช่วงบริเวณเนี่ยกรอบหน้าอะไรอย่างเงี้ย กิ๊ฟจะเป็นสิวอุดตันบริเวณเนี้ยบ่อยมาก แล้วก็ตรงหัว การจัดตาราง Skincare กิ๊ฟรู้สึกว่ามันทำให้เราเข้าใจผิวเรามากขึ้นว่าผิวเราในช่วงนี้เป็นยังไง เวลาที่เราใช้ผลิตภัณฑ์เยอะๆแบบโคมโคมโคมลงไปอะไรอย่างเงี้ย มันก็รู้สึกเหมือนแบบมันแออัดอะสภาพผิวหน้าของกิ๊ฟตอนนี้นะคะ ก็คือสิวตรงข้างแก้มตรงเนี้ยทุกคน มันก็ยังมีอยู่นะแบบอุดตันที่แบบว่ามันยังไม่มีหัว มันก็ยังมีอยู่นะคะ แล้วก็ข้างนี้ด้วย พวกริ้วรอยอะไรต่างๆ ก็ยังมีอยู่ แล้วก็แบบเรากดทรงกดสิวเองนะ ไม่ได้เข้าคลินิก อันดับแรกขอมา clean หน้าให้ทุกคนดูกันก่อนละกันเนาะ วันนี้ไม่ได้ใช้อะไรเยอะเลย ใช้แค่ ซี ซี ครีม วันนี้เราก็จะใช้เป็นล้างหน้าแบบ cleansing balm นะคะ ตัวนี้กิ๊ฟจะใช้ของ Bifesta นะคะทุกคน ตัวนี้จะเป็นสูตรเอ่อ Deep Clear ไม้พายเขาจะติดอยู่แบบนี้ นี่เราก็ควักได้เลย กิ๊ฟใช้ไปก็หลายครั้งอยู่เหมือนกันนะเราก็ควักอันนี้ออกมา ฟึบประมาณนี้นะคะ ก็เอามาใส่ที่มือก่อน เดี๋ยว warm ที่มือกันก่อนแบบนี้ จากนั้นเนี่ยเราก็จะ warm ให้เขาเป็นน้ำมันก่อนนะ นี่พอเป็นแบบนี้ปุ๊บแบบมันก็จะเป็นน้ำมันแบบนี้นะคะ มันจะได้ไม่อุดตันหน้านะทุกคน หลังจากนั้นเราก็ทาหน้าลงไปได้เลย ปกติอะกีจะชอบใช้ cleansing oil มากนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ cleansing oil หมดแล้ว เราก็เลยแบบอยากลองของใหม่ๆบ้าง เลยไปเจอตัว Bifesta เนาะ เป็นตัวที่กิฟเนี่ยไม่เคยใช้มาก่อนเลย แล้วก็เป็นตัวดังใน TikTok ด้วยนะ ล่าสุดอะเห็นคุณน้ำหอมใช้อะอุ้ยเดี๋ยวนะ ให้ดู อุ้ยเหมือนมีอะไรหลุดออกจากหน้าฉันนะ นี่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  มันจะมีเหมือนไขมันหรือว่าต่อมอะไรสักอย่าง เหมือนแบบเป็นสิวหรืออะไรสักอย่างอยู่ตรงเนี้ย หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะใช้น้ำนะทุกคน แบบให้มันมีน้ำมันแบบนี้ นี่ ทำแบบนี้เพราะว่าตัวเครื่องสำอางของเราอ่ะจะติดออกมากับน้ำนมเลยนี่เอามาถูตาตรงเนี้ยนี่เข้าใกล้ตามากเลยนะ ให้ดู นี่คือครั้งเดียวก็คือเป็นแบบนี้เลยเมื่อกี้จะชอบ clean อีกรอบหนึ่งนะคะ ด้วยการใช้ cleansing water นะคะ เหมือนเป็น double clean อีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อให้ชัวร์ว่าเออหน้าฉันสะอาดจริงๆ แต่ว่าครั้งเดียวก็คือออกหมดเลยนะ ดูดิ ออกหมดเลย นี่ Cleansing Water นะคะที่เราใช้เป็นของ Elite Care Pure Active Organic Micellar นะคะซื้อขวดเล็กมา test ก่อนว่าแบบเอ๊ะเขาแสบตาหรือเปล่า ตั้งแต่ใช้มาคือไม่แสบตาเลย confirm ได้เลยว่าเป็น remover ที่ไม่แสบตาเลยทุกคน ให้ดูกระดาษแผ่นแรก ยังมีคราบอยู่สำลีแผ่นที่สองจะหมดแล้ว ฟึบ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  โอ้ดูคอดิคอเป็นปืดเลย อันนี้คือแผ่นที่สองแกะขวดใหม่จ้า ขวดใหม่คือขวดใหญ่มาก กิ๊ฟซื้อมาตุนไว้ เขามีความแบบเขียวฟ้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นขวดที่แบบน่าใช้มากเลยอะใช้อีกสักแผ่นหนึ่งนะคะ ฟึบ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 นี่สะอาดหมดจด เท่ากับว่ากิ๊ฟใช้สำลีไปสามแผ่นนะคะ ที่แบบว่าใช้เช็ดหน้าเป็นการ double clean อีกรอบหนึ่งนะคะนี่ สามแผ่นแบบนี้ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมา clean หน้าด้วย cleanser กันอีกรอบหนึ่งนะคะ cleanser ที่เราจะใช้ในวันนี้เนี่ย กิ๊ฟขอยกให้เป็นตัวนี้เลย CeraVe เอส เอ Smoothing Cleanser นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสูตรที่ผิวหยาบกร้านไม่เรียบเนียน ที่กิ๊ฟซื้อตัวนี้มาเพราะว่าช่วงนั้นกิ๊ฟเป็นสิวอุดตัน เราลองใช้แบบผลิตภัณฑ์อะไรที่มันแบบเร่งหัวสิวออกมาก่อนค่อยบีบอะไรเงี้ย ชอบกดมากกว่าที่จะไปเลเซอร์ เพราะว่าขี้เกียจมารักษาแบบเลเซอร์แบบนานๆแบบมันจะแต่งหน้าไม่ได้ด้วย แล้วมันก็ใช้เวลานานแล้วมันก็เสียตังค์ด้วยอะไรเงี้ย รู้สึกว่าฉันเป็นสิวก็ดี ฉันจะได้มาลองผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ แล้วก็จะมาแชร์ให้เพื่อนๆดูว่าเออฉันใช้อะไรแล้วฉันหายอะไรเงี้ยความรู้สึกกิ๊ฟนะตัวนี้เนี่ยอาจจะแรงกว่าตัวที่กิ๊ฟเคยใช้ CeraVe ทุกตัวมาเลยนะ ตัวนี้เขาจะมีเหมือนส่วนผลัดเซลล์ผิวอ่อนๆด้วยทุกคน มันอาจจะทำให้หน้าของเราอะแห้งได้ ถ้าเราแบบใช้เช้าเย็นนะ ถ้าเราใช้ตัวเนี้ยเราต้องแบบโปะพวกมอยหรือว่าไฮยาเข้าไปเพิ่มด้วยนะคะ ให้หน้าของเรามันมีความแบบชุ่มชื่นอย่างนี้ก่อน บีบตัวนี้นะคะ ฟึบแค่นี้พอ น้ำเขามันจะมีความเป็นแบบเหลวๆแบบนี้เลยนี่เหลวแบบเหลวเลยอะ อืม ตอนนั้นที่กิ๊ฟเป็นสิวบริเวณคางใช่ไหมทุกคน มันเป็นสิวแบบมันไม่แข็งอะมันจะมีความเป็นแบบนิ่มๆ มันแบบเออจะออกไม่ออกว่าหัว กิ๊ฟก็เลยแบบตัดสินใจซื้อตัวนี้มาใช้นะคะ เพื่อให้แบบผิวของเราเนี่ยมันเรียบเนียนขึ้น แล้วก็เหมือนช่วยผลัดเซลล์ผิวอ่อนๆ มันจะช่วยเรื่องของสิวอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะว่าถ้าใครที่เป็นสิวแบบใต้ผิวหนังอยู่แล้วอะเขาอาจจะดันขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ ในกรณีคนที่เป็นแบบสิวอุดตันอะมันก็จะทำให้หัวมันแบบเหมือนเต่งขึ้นหรือว่าแข็งขึ้น มันไม่ได้ออกมาเป็นหนองนะ แต่มันจะมีความแบบแข็งขึ้นให้เราแบบกดง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือที่ใช้ส่วนตัวนะทุกคน แล้วก็การใช้สูตรตัวนี้นะคะ จะดีมากๆสำหรับใครที่เป็นแบบสิวเซียนอะสิวเซียนบริเวณตรงนี้ดำๆอะไรอย่างเงี้ยเอาไปวนแบบแบบเนี้ยนะ เนี่ยไปวนแบบเนี้ย คือบางทีไอ้ก้อนๆไขมันอะมันจะหลุดติดออกมาด้วยเลย เหมือนตอนที่เราใช้ cleansing balm หรือ cleansing oil เลย เราล้างด้วยโฟมแบบเนี้ยประมาณสักหนึ่งถึงสามนาที ให้ปฏิกิริยาของ cleanser เนี่ยได้ทำงานกับผิวได้ซึมเข้าไปได้แบบว่าเออเข้าไปรักษาจริงๆ ไม่ต้องรีบล้างนะคะบริเวณที่เป็นสิวอุดตันตรงนี้ก็ถูไปเลยถูไป นี่คือล้างหน้าด้วย CeraVe เรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าของเราเนี่ยมันก็จะมีความชุ่มชื่นไม่ได้แห้งตึงนะ ตอนนี้ก็คือเราอาบน้ำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ให้ดูหน้าสดของเรานะคะ ก็คือเป็นกล้องหลังนะคะ แล้วก็กิฟใช้ไฟเป็นโคมไฟในการส่องเข้าหน้าเนาะ จะได้เห็นผิวหน้าของกิฟเต็มๆเนาะ ไม่งั้นเนี่ยแสงอะไรต่างๆ มันจะแบบมัวไปหมดเลย ให้ดูตรงจมูกก่อนเลยอันดับแรกนะคะ ตั้งแต่ที่กิฟใช้พวกเรตินอลแล้วก็ เอ เอช เอ มาเนี่ย ทุกคนจะสังเกตได้เลยว่าเหมือนรูขุมขนของกิฟเนี่ยมันจะมีความกระชับขึ้น ให้ดูเลยว่าจมูกของกิฟเนี่ยมันไม่มีไอ้ตรงแบบขนขนที่เป็นตอๆขึ้นมาเลยทุกคนดูนะ นี่ ไม่มีเลย คือหน้าเรียบเนียนขึ้นเยอะมากนะคะ นี่ก่อนหน้าที่กิฟจะใช้ เอ เอช เอ กับเรตินอลเนี่ย กิฟก็เหมือนลองผิดลองถูกมาเองด้วย คือไม่เข้าใจว่าเออทำไมเขาถึงไม่ให้ใช้ร่วมกันบ้างล่ะ จำกัดการใช้นู่นนี่นั่นบ้างล่ะ อะไรเงี้ย กิฟมีคำตอบมาให้ทุกคนแล้วนะว่า ถ้าทุกคนใช้ร่วมกันอ่ะ มันจะเกิดการระคายเคืองนะคะ ทำให้หน้าของเราเนี่ยเป็นสิวเห่อขึ้นมาได้เนาะ สำหรับกิฟนะ จะใช้แค่ เอ เอช เอ แบบเลือกมาแค่ตัวอย่างใดอย่างใดอย่างหนึ่ง สมมติว่ามี เอ เอช เอ ในตู้สักประมาณ สามสี่ ตัว ไม่ต้องใช้ทั้งหมด สามสี่ ตัวนะ หรือไม่ต้องใช้มากกว่า สอง ใช้แค่อย่างเดียวตัวเดียวเท่านั้นที่มีส่วนการผลัดเซลล์ผิว นี่กิฟเพิ่งได้มาใหม่นะคะทุกคน ตัวนี้จะเป็นของ Some by Mi นะคะ ตัวนี้จะเป็น เอ เอช เอ บี เอช เอ แล้วก็ พี เอช เอ ด้วยนะคะ เอ เอช เอ เนี่ยเขาจะช่วยขจัดสิ่งสกปรกในรูขุมขนของเราเนี่ยออกมา แล้วก็ขุยแห้งที่ผิวด้านนอก หรือว่าเป็นเซลล์ผิวที่ตายแล้วด้านนอกนั่นเอง ส่วน บี เอช เอ นะคะก็คือขจัดสิ่งสกปรกและซีบัมในรูขุมขนนะคะ ถ้า เอ เอช เอ เนี่ยก็จะเป็นด้านนอกเนาะที่แบบว่าเขาผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วที่มันค้างอยู่ด้านนอกเนี่ย แต่ถ้าเป็น บี เอช เอ เนี่ยขจัดสิ่งสกปรกที่อยู่ในรูขุมขน และเขาเนี่ยจะมี พี เอช เอ ด้วยนะคะ ที่รักษาความชุ่มชื้นของผิวและละลายเซลล์ผิวที่ตายแล้ว พี เอช เอ เนี่ยเขาจะช่วยปรับสมดุลของผิวให้ผิวของเราเนี่ยมันไม่แห้งตึงจนเกินไป เหมือนแบบรักษาสมดุลน้ำบนหน้าอะไรอย่างเงี้ย ผลิตภัณฑ์ที่มีสารผลัดเซลล์ผิวเนี่ยทุกคนไม่จำเป็นต้องใช้ทุกวันนะคะ บางคนอาจจะแยกไม่ออกระหว่างหน้าระคายเคืองกับแบบอุ๊ยมันผลักสิวขึ้นมา การที่ทำให้หน้าระคายเคืองเนี่ยมันจะทำแบบลอกแดงแห้งแล้วแบบเหมือนสิวมันเห่อะขึ้นมาทั้งๆที่มันไม่ได้มีแบบสิวมาก่อนเลย แต่อย่างของกิฟอะกิฟมารู้สึกอยู่แล้วว่ามันเหมือนมีสิวอุดตันขึ้นมาด้วยความที่เราล้างหน้าไม่สะอาด สิวอุดตันเนี่ยกว่ามันจะขึ้นหัวเป็นตอๆขึ้นมาให้แข็งๆได้เนี่ยมันยากมากมันใช้เวลามาก เพราะฉะนั้นกิฟจะชอบใช้อะไรที่มันแบบผลัดออกมาเร็วๆ ก็เลยจะชอบใช้ เอ เอช เอ กับ บี เอช เอ แต่ไม่ใช้ทุกวันนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาใช้ตัวนี้ลงก่อนเลยนะคะ อันนี้ไม่ใช่สปอนนะ ฟึบ แค่สองปั๊มนี้พอ เนี่ยเขาจะมีน้ำแบบใสๆแบบนี้เขียวๆนะคะ ตบๆไปแบบนี้ ตบๆให้เข้าหน้าพอนะคะ บางวันก็จะใช้เป็น L'Oreal ตัวนี้ที่มี glycolic นะคะ ก็จะช่วยผลัดเซลล์ผิวด้วยเหมือนกันหยิบ Neatly ตัวนี้มาใช้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยก็เป็นสับผลัดเซลล์ผิวอ่อนๆเหมือนกัน แล้วแต่ให้เลือกใช้ตัวใดตัวหนึ่ง หรือว่าจะใช้เป็นโทนเนอร์ของ Some By Mi ตัวนี้ก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะกิฟจะขอใช้เป็นตัวนี้นะคะ Premium Hydrating Cream นะคะของ Hada Labo กิฟก็จะเอามาสลับกันใช้ บางวันก็จะใช้เป็น Moisture ตัวอื่น บางวันก็จะใช้เป็นฮาดะตัวนี้นะคะครีมเขาจะมีความข้นๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับกิฟเนี่ยกิฟรู้สึกว่าเมื่อคืนกิฟนอนดึกไงกิฟแบบนอนน้อยนอนตีห้าเอ้ยนอนหกโมงเนี่ยโบกตัวนี้ไปเลยนะคะ ใช้ไปได้เลย วันที่เราใช้แบบ เอ เอช เอ อย่างเงี้ยเราสามารถใช้ตัวนี้ไปได้เลยนะคะ เพราะว่าเขามี hyaluronic acid ด้วยนะสำหรับกิฟนะ กิฟไม่รู้ว่าถูกหลักแบบตามที่ Skincare Skin cycling เขาทำไหมนะ แต่ว่ากิฟรู้สึกว่ากิฟใช้สูตรเนี้ยกิฟก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแย่อะไรกับหน้า จริงๆ พวก Skincare มันก็ไม่มีสูตรตายตัวเนาะว่าเออใช้อันนี้แล้วดีใช้อันนี้แล้วไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยกิฟว่ามันน่าจะขึ้นอยู่กับผิวหน้าของคนแต่ละคนมากกว่าว่าใช้อะไรแล้วดีเข้ากับหน้าของคุณเข้ากับผิวของคุณในช่วงนั้นก็คือใช้ไปเลยมันเหมือนเป็นการมาแชร์กันแต่ละคนมากกว่าว่าเออฉันใช้อันนี้แล้วดีฉันใช้อันนี้แล้วถูกต้องดีกับหน้าฉันมากเลยอะไรเงี้ยมันเหมือนเป็นแบบแนวทางให้อีกคนนึงเนี่ยเอ้ยฉันจะซื้อดีไหมผิวหน้าฉันแบบคล้ายคลึงกับเขาหรือเปล่าก็นี่แหละประมาณนี้สำหรับ เอ เอช เอ ในคืนแรกในวันนี้นะคะก็ลืมบอกไปถ้าใครใช้ เอ เอช เอ แล้วหรือว่าในวันนี้ฉันต้องใช้ เอ เอช เอ เนี่ยไม่ต้องใช้ยาแต้มสิวหรือว่ายาทาสิวเพิ่มนะ เท่าที่กิ๊บไปดูมาข้อมูลจากคุณหมออะใน TikTok อะตัว เอ เอช เอ เนี่ยมีสารที่ผลัดเซลล์ผิวอยู่แล้ว ซึ่งมันจะทำให้สิวของเราเนี่ยมันเหมือนผลัดออกมาอยู่แล้วสำหรับใครที่มีข้อมูลมาแชร์เรื่อง Skin cycling ต่างๆ หรือว่า เอ เอช เอ หรือว่า บี เอช เอ อะไรต่างๆเนี่ยสามารถคอมเมนต์ด้านล่างมาพูดคุยกันได้เลยนะคะ ก็แชร์ตัวกิฟด้วยเพราะว่ากิฟก็ไม่ใช่ผู้มีความรู้เบอร์นั้นนะคะทุกคนสำหรับคลิปต่อไปนะคะ ก็จะเป็นคลิป retinol แล้วก็ moisture นะคะ ก็ฝากทุกคนติดตามกันอีกทีด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย